จะไปอยู่ไหนดีล่ะ บัตรนี้มัน Amazing มากนะคนทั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 นไปต่อค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ bus stop ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ภารกิจของเราก็คือไปดูบ้าน วันนี้เราจะไปดูบ้าน 2 ที่ด้วยกัน มันอยู่ในย่านที่แบบจริงๆเขาก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่คือมันถูกทุกคนแล้วคือ Airbnb ที่อยู่อะตอนนี้มันแพงมากจองไว้อะคือมันถึงสิ้นเดือน เราก็รู้สึกว่าเราต้อง move แหละ เพราะว่ามันแบบแพงมากเลยอะคือตอนแรกอะเราคิดว่ามันเป็น Canadian dollar เว้ยแบบสกุลเงินอะของที่เราจ่ายไป แต่จริงๆแล้วพอไปดูอะมันคือ US dollar เพราะงั้นมันจะแบบ double ไปแบบค่อนข้างเยอะ เออ เราก็เลยเดี๋ยวหาที่ลงใหม่ ก็หวังว่า 2 ที่นี้จะมีที่ที่ work ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้แบบไหนนะ ก็มาติดตามซีรีส์ House Hunting กับเรานะคะเอาตรงๆก็คือเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับการขึ้น bus เลยแม้แต่นิดเดียวตอนนี้ แต่เรากำลังอยู่ที่ bus stop แล้ว เราไม่มีบัตรเครดิตไม่มีอะไรทั้งสิ้น มีแต่เงินสด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่นี่คือเขาขึ้นกันยังไง น่าจะใช้เงินสดได้อยู่หรือเปล่า คือคิดว่ามันน่าจะต้องใช้บัตรที่ขึ้น bus นะคะ แต่ว่าคือเรายังไม่ได้ไปซื้ออุ้ยมาแล้ว อันนี้ทุกคน 125โอเคค่ะทุกคน เมื่อกี้นะคะ เราขึ้น bus โดยที่เราไม่มีไอ้การ์ดนั้นใช่ไหมแล้วปกติอะมันควรจะใช้เงินสดได้ แต่ว่าเขาบอกว่าเครื่องรับเงินสดของ bus คันนี้มันพัง เขาก็เลยบอกว่าแบบเออ don't worry about that เขาก็ให้เราขึ้นฟรี <laughs> ส่วนตอนนี้นะคะ เรามา subway station ซึ่งเราก็ไม่มีบัตรอีกเหมือนกัน เฮ้ย แต่มันไม่ต้องแตะบัตรอะไรเลยอะโอ้เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่ Dundas Station นะคะ ประมาณ 12 stop เลยอะค่อยไปจ่ายตังค์ที่นู่นเอาแล้วกันนะ ชีวิต
เอาละค่ะ มาเข้าสู่ช่วง Survival Guide 101 นะคะ ปันอยากมาแชร์เพราะว่าตอนแรกที่เราดูเนี่ยเราก็คืองงมาก เรียกไม่ถูก แล้วพอเรียกไม่ถูกก็คือถามทางเขาไม่ถูก วิธีการดู map ของที่นี่นะคะ อันแรกเลยที่มีเลข 125 คือ bus หรือรถเมล์เนี่ยแหละ ส่วนเลขข้างหลังนะคะ ก็คือสายของรถที่เราจะต้องขึ้นนะ อันถัดมาคือ subway หรือรถไฟใต้ดิน ซึ่งเลขข้างหลังเนี่ยก็คือเลขของสายรถนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็คือลาย1แล้วก็จะมีลาย2 ลาย 3 อะไรแบบนี้ อันสุดท้ายนะคะ หน้าตาแบบนี้ที่นี่เรียกว่า streetcar คล้ายกับรถ tram ที่ออสเตรเลียนะคะ แต่ว่าที่นี่เรียกว่า streetcar ค่ะ เป็นรถที่วิ่งอยู่บนพื้นถนน แต่ว่ามีสายอยู่ข้างบน แล้วก็มีรางเป็นของตัวเอง เลขข้างหลังก็คือเหมือนกัน คือสายรถที่เราขึ้นได้นะคะ อันนี้ก็คือสามารถขึ้น 505 หรือ 506 ก็ได้เลือกได้เลย
และแล้วเราก็มาอยู่ย่านนี้ ย่านที่เขาว่าว่าอันตราย มึงคือ มีคนผลักคือตกนะ ไม่มีอะไรกั้นแม้แต่นิดเดียว ไม่มีบัตรอะทำไงอะ
จากนั้นปันก็เริ่มสังเกตนะคะว่าเขาไม่เห็นแตะบัตรกันเลยเดินออกไปได้เลย เราก็เลยไปถามคนแถวนั้นว่าเราต้องใช้บัตรเพื่อแตะออกหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ต้องนะคะ ใช้แค่ตอนแตะเข้ามา ซึ่งตอนที่เราเข้ามาก็ไม่ได้แตะ
คือเขาบอกว่าแค่ forget inside เว้ย แต่ตอนที่เราเข้ามาคือเราก็ไม่ได้จ่ายอะเอ้า
ปันเพิ่งมารู้นะคะว่าสถานีที่ปันขึ้นเนี่ยเป็นสถานีต้นทาง ซึ่งจะต้องต่อบัสมาแน่ๆ เขาก็เลยอาจจะไม่ต้องให้ tap แล้ว เพราะว่าการ tap ครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็อยู่ได้2ชั่วโมงอยู่แล้วใช่ไหม
เมื่อกี้ไปทางคนพิการมันเป็นลิฟต์เว้ยโอเคเรากลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ streetcar โอ้ทุกคนเรามาโผล่ที่ห้างที่เรามากับโคโบอะจำได้ปะโอเค โอเค ไปต่อค่ะ ทุกคนแถวนี้มันคนเยอะแล้ว homeless ก็เยอะมากเลยอะแบบน่ากลัวจริง แต่คือคนเยอะนะ คนเยอะเห็นปะอ่ะไม่มีคนเลย pan ไป คนเยอะ แต่ว่าอย่างที่บอก homeless ก็เยอะ เดี๋ยวลองดูว่าบ้านเราจะอยู่ตรงไหนนะคะ ตอนนี้บัสกำลังมาละน่ารักอ่ะทุกคนมัน10:53แล้วนะเขาไว้11โมง แต่ว่าคือจริงๆอ่ะ เดินอีก4นาทีก็ถึงละมาทัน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 ตรงนี้มันอยู่ย่านที่เขาบอกว่ามันไม่แนะนำก็จริงแต่ว่าอันเนี้ยมันคือโรงเรียนนะแบบมันก็น่าจะโอเคอยู่ปะเนี่ยอยู่ข้างโรงเรียน เดินไปอีกนิดนึงเราจะถ่ายในบ้านมาให้ดูด้วยถึงแล้วทุกคนหลังแรก
สำหรับบ้านหลังแรกนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,200 ดอลต่อเดือน อยู่ 2 คนได้นะคะ ถ้า 2 คนเนี่ยเป็นราคา 1,350 เป็นคนไทยในบ้านเกือบหมดเลย ข้อดีของที่นี่เนี่ยก็คือห้องค่อนข้างดีสะอาด แล้วก็ครัวค่อนข้างน่าใช้นะ อีกอย่างก็คือ flexible สำหรับอยู่ 1 หรือ 2 คนก็ได้ แต่ข้อเสียนี่คือสัญญาเช่าขั้นต่ำ1ปี ซึ่งนานสำหรับเรามาก เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามัน work หรือเปล่า แล้วก็อยู่ในย่านที่เขาไม่ค่อยแนะนำนะ
เอ๊ะตอนนี้เราเจอพี่คนไทยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ที่กรีน ใช่ เราไปดูบ้านหลังเดียวกัน แล้วเราก็กำลังจะไปดูอีกที่หนึ่งที่อันนี้เขา offer พิเศษว่าแบบให้มาสองคนอยากได้สองห้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งกันค่ะ
สำหรับบ้านหลังนี้ราคาเท่ากันแต่ว่ามันค่อนข้างอึดอัดแล้วก็แคบกว่าค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยประทับใจบ้านหลังนี้เท่าไหร่
แกก็คือเราไปดูบ้านหลังแรกใช่ปะแล้วก็ไปดูบ้านหลังที่สองแต่ว่าคือเรากับพี่กรีนอะชอบบ้านหลังแรกทั้งคู่ คือบ้านหลังแรกอะมันมีความกว้างกว่า ก็อย่างที่เห็นเนาะ แต่ว่าพี่กรีนอะเขาจะมาจำบ้านหลัง37แล้ว เราก็เลยแบบต้องไปหาที่ใหม่แล้วล่ะ คือบ้านหลังที่สองรู้สึกว่ามันแคบแล้วก็อึดอัดไปหน่อย ก็ภาวนาให้บ้านตอนบ่ายที่เราจะไปดูเนี่ยขอให้มันโอเคนะ เราจะได้แบบไปบ้านหลังนั้นแทน เพราะว่าไม่งั้นก็จะไปอยู่ไหนดีล่ะ <laughs> ถ้ามันจะเป็นของเราแล้วก็มันก็จะเป็นของเราค่ะ เราจะพยายามไม่เครียดกับมัน แต่ตอนนี้ใส่ชุดมาหนามากนะ แล้วร้อนแล้ว เพราะว่าเดินเยอะมาก เดี๋ยวไปหาที่เอาข้างในออก
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคนเราอยู่ที่ Shoppers นะคะ ซึ่ง Shoppers เนี่ยเป็นที่ที่จะซื้อบัตร Presto ได้นะคะ ไอ้บัตรนี้เนี่ยปันเนี่ยได้ไปซื้อมาแล้วนะคะ แล้วก็ไปถามวิธีใช้แล้วก็วิธีอะไรต่างๆ นานานะ ก็คือบัตรนี้มัน Amazing มากทุกคน มันจะไม่เหมือนแบบ MRT หรือ BTS ที่จะต้องใช้บัตรแยกใช่ปะแต่อันเนี้ยคือมันสามารถใช้ได้หมดทุกอัน ไม่ว่าจะบัส Subway Street Cars หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตาม คือแบบบัตรเดียวใช้ได้หมดเลย แล้วก็สแตมป์แค่ครั้งเดียว อยู่ได้ 2 ชั่วโมง ไปไหนก็ได้ภายใน 2 ชั่วโมง ซึ่งถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราอะคือตอนเนี้ยจริงๆอะถ้าเรามี student ID เราน่าจะได้เป็นราคานักเรียน แต่อันเนี้ยเราซื้อมาเป็นแบบ adult เพราะว่าเราไม่มี student ID แล้วเราก็อายุเกิน 20 แล้ว
ซึ่งปันเพิ่งมารู้ทีหลังว่าจริงๆ แล้วเราสามารถโชว์ study permit หรือว่า LOA ของเรา แล้วก็ซื้อบัตรในราคานักเรียนได้เลย
เพราะงั้นการ tap ครั้งหนึ่งจะเสีย 3.25 Canadian dollar นะคะ อ๋อ ทำไอ้นี่อยู่ ตกใจคิดว่าอะไรมาบัง นั่นแหละ ก็คือ 3.25 Canadian dollar ต่อ 2 ชั่วโมง จะไปไหนก็ได้ จะใช้รถสาธารณะแบบไหนก็ได้ ซึ่งแบบดีปะดีมาก เอาเป็นว่าทุกอย่างที่เป็นดอลจะเป็น Canadian dollar นะทุกคน ปันจะเรียกแค่ดอลนะ บัตรเนี้ยต้องซื้อ 6 ดอลด้วยกัน แล้วก็ต้องเติมเงินเข้าไป ซึ่งปันอะเติมเงินไป 20 ดอลตอนนี้อยู่นะคะ ส่วนอื่นๆอะเราสามารถไปโหลดแอป Presto แล้วก็แบบเติมเงินในนั้นได้ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงนะคะ มีเวลาอีก1ชั่วโมง ปันจะไปหาอะไรกิน แล้วก็ไปหาห้องน้ำเข้า ก่อนที่เราจะไปดูบ้านอีกหลังหนึ่งตอนบ่ายโมงนะคะ โอเค ไปกินข้าวกัน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารจีนนะคะ เพราะว่าเราอยากกินอะไรที่มันเป็นแบบซุปร้อนๆอะไรอย่างนี้ นี่ไปเอาเสื้อข้างในออกเรียบร้อยแล้วเหลือชั้นเดียวจาก 3 ชั้น โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
สรุปรออาหารค่อนข้างนานนะคะ แล้วมันใกล้ถึงเวลานัดแล้วก็เลยตัดสินใจห่อกลับบ้าน
เรามาถึงแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ ไม่รู้จะชอบไหมต้องลองไปดูข้างใน แต่ข้างนอกก็ ไม่ดีไม่แย่
บ้านนี้นะคะ คุยง่ายเจ้าของบ้านเป็นคนไทยนะคะ condition ค่อนข้างตรงกับที่เราอยากได้นะ เพราะว่าอันนี้คือไม่มีสัญญาขั้นต่ำคือถ้าจะย้ายออกก็บอกก่อน 1 เดือนอะไรแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 900 ดอลต่อเดือน ในบ้านเนี่ยเป็นผู้หญิงหมด อยากแอบบอกว่าที่นี่ใกล้กับตึกที่ปันเรียนมากแบบ 5 นาทีเดินถึงอะ เราตัดสินใจที่จะมาแวะร้านอาหารเกาหลีนะคะ แล้วก็noodle อันนั้นเดี๋ยวเก็บไว้กินมื้ออื่น เพราะว่าเราหิวมากตอนนี้ เพราะว่าตอนแรกกินไม่ทันใช่ไหมก็เลยไม่ได้กินอะไรเลย ตั้งแต่มื้อเช้านะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะบ่าย 3และอีก 4 นาที ก็บ่าย 3นั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็กลับบ้านกันแล้ว เหนื่อยมากวันนี้ แต่ว่าเราได้บ้านแล้ว เย้ โอ้น่ากินมาก อ๋อ แมวยักษ์